เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิว Royale Pass ในเดือนที่ 9 Cosmic Chash โอ้โห บอกได้เลยว่าเดือนนี้เนี่ย Royale Pass เป็นการจับมือกันกับเกม Warframe นะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของรางวัลนี่จะสุดยอดมากน้อยแค่ไหนนะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้เนี่ยห้ามพลาดแน่นอนครับผม โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติม UC ในเดือนที่ 9 นี้ผมก็มีร้านเติม UC มาแนะนำคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือร้าน Goldentermgame ร้านนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าได้ UC เยอะมากๆ แล้วก็ราคาถูกสุดๆ และช่วงนี้เนี่ยมีโปรแถม UC ด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะเติม Royale Pass ในเลเวลที่ 1 นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 189 บาท เราจะได้ UC รวมๆเกือบๆ500 UC นะครับ ก็จะมีการแถม UC ในช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เลเวล 12 หรือว่าแบบอัปเกรดพัสนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 479 จะได้ UC ประมาณ 1,300 UC นะครับ แล้วก็แบบเลเวล 50 นะครับ อันนี้คุ้มมากครับ จะมีราคาอยู่ที่ 1,918 นะครับ โดยที่เราจะได้ UC รวมๆเกือบๆ 6,000 UC เลยเรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยครับคุณผู้ชมสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถทักไปได้ที่เพจ Facebook หรือว่า LINE ID ได้เลยครับ เผื่อใครอยากจะรู้วิธีการเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมนะ โดยที่เบื้องต้นผมจะทำการเติมแพ็ค 1,918 นะ โดยที่ผมจะทักไปที่เพจของทางร้านก่อนนะครับ ว่าอยากเติมเกมนะ หลังจากนั้นเขาก็จะขอ user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็พิมพ์ให้เขาไปครับ อย่าลืมบอกแพ็คที่ต้องการเติมด้วยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เลขบัญชีนะครับ โอนผ่านธนาคารหรือว่า wallet ได้เลย เมื่อทำการโอนเสร็จแล้วให้ทำการส่งสลิป แล้วก็แจ้งโอนเงินครับ ตอนนี้ร้านตอบกลับมาแล้ว รอประมาณ 5-15 นาทีไม่เกินนี้ครับ หลังจากนั้น UC จะเข้า ID คุณผู้ชมนะครับ เย้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมได้ UC เป็นที่เรียบร้อยแล้วโหเป็นอะไรที่สุดยอดและก็รวดเร็วมากๆ ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ทักไปใช้บริการได้ตลอดเวลาเลย Cosmic Chash โอ้ย นี่ วูคงพราม บอกได้เลยว่าชุดโคตรเท่ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้คุณผู้ชมดูนะ โอ้โห skin ปืนก็สวยครับ <laughs> เยี่ยมจริงๆ Royale Pass เดือนนี้ มาทำการอัปเกรดกันเลยครับ เบื้องต้นผมจะทำการอัปเกรดแบบ 960 UC หรือว่าแบบ Elite Pass Plus ครับ กดไปเลยครับผม เพิ่มขึ้นมา 12 ระดับนะครับ นี่ จากเลเวล 1 เป็นเลเวล 13 ครับผม ได้กรอบรูปมาด้วยนะครับสำหรับการเติมแบบพาสนะ แล้วก็อย่าลืมใช้การ์ดคะแนน RP จากเดือนที่แล้วกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เติมเดือนที่แล้วนะ เพิ่มเป็น 15 เลเวล โอ้โห บอกได้เลยว่า Royale Pass ในเดือนนี้ผมจัดเลเวล 50 นะครับ เพราะงั้นนะครับผมจะทำการซื้อแพ็คนะครับ เป็นแพ็คนี้ครับผม โดยที่เป็นแพ็คที่ใช้ 1,000 UC นะครับ เพิ่มขึ้นมา 10 ระดับ โดยที่เราสามารถทำ quest หรือว่าทำภารกิจ RP เพื่อรับ UC คืนได้นะครับ เป็นแพ็คที่คุ้มมากๆ แต่ต้องขยันหน่อยนะ ซึ่งเดือนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นบ่อยมากขึ้นนะครับ จะกลับมาติดเกมแล้ว <laughs> เพราะงั้นนะครับ จัดไปเลย เอาแบบ 4 แพ็ค 4,000 UC กันไปเลยครับคุณผู้ชม นี่ จากเลเวล 15 เป็นเลเวล 50 โอ้โห ไวมาก สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถมารับ UC คืนได้นะครับ ถ้าเราทำภารกิจ UC ครบตามที่เขากำหนดนะ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ของรางวัลมากันครบ ทุกเลเวลเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเลเวลไหนมีอะไรกันบ้างนะ โอเค ในเลเวลที่ 1 ครับ เราจะได้เป็นชุดนี้เลยครับ ชุดสายฟ้าเรืองแสง และปืนไบซอนครับ เป็น skin ปืนสีขาวนะครับ เป็น skin ปืนที่อยู่ในเกม Warframe เลยนะ เรียกว่าสวยงามมากครับสำหรับเจ้าปืนไบซอนหรือว่าไบสันนะ แล้วก็ในเลเวลที่ 5 นะครับ เราจะได้เป็นหมวกสายฟ้าเรืองแสง เป็นเซตเดียวกับชุดสายฟ้าเรืองแสงนะครับ แล้วก็ได้แว่นตาสายฟ้าเรืองแสง ซึ่งบอกได้เลยว่าเท่มาก โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ชุดสายฟ้าเรืองแสงให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ครับชุดเลเวลที่ 1 เป็นชุดเซตสายฟ้าเรืองแสงครับผม โอ้โห บอกได้เลยว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับเนี่ย คุ้มตั้งแต่เลเวลที่ 1 เลย แนะนำว่าให้เป็นตัวละครผู้หญิงใส่นะครับ เขาจะมีชุดเป็นแบบ เหมือนเกาะอกนะครับ ถ้าให้ผู้ชายใส่นี่จะแปลกๆหน่อย ดูคล้ายๆกับฮิปฮอปเหมือนกันนะเนี่ย โดยเฉพาะแว่นตาของเขานี่บอกได้เลยว่าเฟี้ยวมาก <laughs> เอาไปใส่กับชุดอื่นได้เลยนะครับสำหรับแว่นตาเนี่ย รวมไปถึง skin ของปืนไบซอนนะครับ หรือว่าปืนไบสัน เป็นลวดลายของ skin ปืนที่อยู่ในเกม Warframe ครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ นี่ครับ skin ปืนก็สวยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ สีทองทองขาวๆนะครับ สวยงามจริง โอเค ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราไปดูของรางวัลอย่างอื่นกันต่อครับ ในเลเวลที่ 10 เราจะได้เป็น skin ของหมวกป้องกัน นี่ครับหมวก Atlantic Tech ในเลเวลที่ 1 จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นหมวกสีขาวและมีขอบสีทองที่สวยงามมาก อันนี้เลเวลที่ 2 ครับ จะมีสีดำเพิ่มขึ้นมา และอันนี้คือเลเวลที่ 3 ครับผม ก็ถือว่าสวยงามดูเรียบๆใช้ได้นะครับสำหรับหมวกสีขาวตัวนี้นะ และในเลเวลที่ 15 แบบฟรีเราจะได้เป็นท่าเต้น เป็นท่ายิงธนูแบบนี้เลย น่ารักมาก นี่ครับสำหรับใครที่อยากได้ท่าเต้นนะครับ และก็ไม่จำเป็นว่าต้องเติม Royal Pass ก็ได้นะครับ ได้มาแบบฟรีๆในเลเวลที่ 15 เลย และนอกจากนั้นเราจะได้เป็นรูปอวตารครับ รวมไปถึง skin ระเบิด เป็นระเบิดมือ Atlantic Tech ครับ ในเลเวลที่ 20 เราจะได้เป็น skin ของร่ม เป็นร่ม Atlantic Tech นะครับ แล้วก็นี่ได้เป็นพวงกุญแจ รูปเปลือกหอย Atlantic Tech ครับ รวมไปถึงแบบฟรีในเลเวลที่ 23 เราจะได้เป็นหน้ากากนะครับ และได้ชุดครับ เป็นชุด Street Lasher เดี๋ยวผมจะใส่ให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับชุดฟรีนะ นี่ครับทุกคน ถึงเราจะไม่ได้เติม Royal Pass แต่ในแบบฟรีเราก็ได้ชุดสวยๆเช่นกันนะครับสำหรับในเดือนนี้ นี่จะมาพร้อมชุดแล้วก็หน้ากากแบบนี้เลยนะครับ เท่ไม่เบาเลย ในเลเวลที่ 30 เราจะได้เป็น skin ของเครื่องบิน เช่นเคยครับ เป็นลาย Atlantic Tech ไม่รู้เป็นอะไรกับ Atlantic Tech เหมือนกันนะ และนอกจากนั้นเราจะได้เป็นท่าทางของชุดในเลเวลที่ 50 เป็นท่าทางวูคงครับ นี่ครับ ลายของเครื่องบินก็จะประมาณนี้เลยถ้าเรานำมาใช้งานจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากเลยนะเนี่ย ดูในตัวอย่างก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่พอเอามาใช้งานจริงเนี่ย โอ้โห ลายใช้ได้เลยสำหรับลาย Atlantic Tech อันนี้นะ ในเลเวลที่ 35 แบบฟรี เราจะได้เป็น skin ของปืน QBZ ครับ เป็นลายสีดำๆแบบนี้นะ และในเลเวลที่ 40 เราจะได้เป็น skin ของปืน K98 ตัวนี้เลย เป็นลายที่สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skin ของปืน QBZ แบบฟรีนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับทุกคน เป็นออกสีดำๆม่วงๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skin ของปืน K98 ครับ ที่เราจะได้รับในเลเวลที่ 40 นะครับ โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม ลายสวยงามใช้ได้เลยนะครับเนี่ย มีเขี้ยวมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับปากปีศาจเนี่ย นี่ครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย เป็น skin Kar 98 skin หนึ่งที่สวยงามใช้ได้เลยนะครับ เอาละและสุดท้ายไคลแม็กซ์นั่นก็คือชุดในเลเวลที่ 50 นั่นก็คือชุดวูคงพราม เป็นชุดสีแดง ที่บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับ เพราะว่าเป็นชุดของตัวละครที่อยู่ในเกม Warframe นั่นเอง นี่โอ้โหบอกได้เลยว่า Royal Pass ในเดือนนี้เนี่ยมันคุ้มตรงนี้นี่แหละ skin สวยงามมากๆครับสำหรับชุดนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับชุดของเจ้าวูคงนะครับว่ามันจะเท่มากน้อยแค่ไหนนะ โอ้โหทุกคนดูสิ โคตรเท่เลยอะ โอ้โห เป็นชุดที่แบบสวยที่สุดอะผมให้แบบสวยที่สุด สำหรับ Royal Pass ในหลายๆเดือนที่ผ่านมาผมให้ชุดนี้เป็นที่หนึ่งเลยครับ อย่างเท่อะดูดิ และดูหงอนของเขาดิ <laughs> ยาวมากเลย นี่มันตัวละครไซอิ๋วชัดๆเลยครับสำหรับ skin นี้นะ ดูชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับโหเรียกได้ว่าออกแบบมาได้ดีมากๆครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครในเกม Warframe นั่นเองนะครับ และเขาจะมาพร้อมกับท่านี้ครับนี่เป็นท่ากระโดดตีลังกาแล้วก็ยกขาขึ้นมาแบบนี้นะครับคล้ายๆกับลิงนั่นเอง และนอกจากชุดวูคงที่เป็นตัวละครในเกม Warframe ยังมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นตัวละครในเกมนี้เช่นกันนั่นก็คือชุดนี้ครับเป็นชุดของเจ้าตัว Excalibur Amba ครับ ตัวนี้ก็เท่เช่นกันนะโอ้โห เฮ้ยมันเท่ทั้งสองชุดเลยอะ เห็นแล้วก็แบบเกิดกิเลสนะคุณผู้ชม โดยที่เราต้องใช้เจ้า AirDrop เนี่ยถึง 1,800 ชิ้นเลยนะคุณผู้ชม เยอะใช้ได้เลยแต่ ถ้าคนมันอยากได้อะเนาะยังไงมันก็ต้องได้วะโอ้โหดูดิ ชอบผ้าคลุมของมันเนี่ย เป็นผ้าพันคออะ สีดำๆโอ้โห โอ้ยโคตรเท่เท่มาก แล้วก็มีเป็น skin ของปืนนะครับเป็นปืน M249 นะ โอเคครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Royal Pass ในเดือนที่ 9 นะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าส่วนตัวของผมแล้วถูกใจมากๆครับสำหรับเดือนนี้ ใครที่สนใจก็สามารถเติมกันได้นะ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม